โอ้โหครับผม นี่ จะกินอร่อยๆต้องไฟลุกท่วมแบบนี้ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณหาดแสงจันทร์นะครับ หรือว่าคนระยองเขาจะรู้กันดีนะครับว่าเป็น หาด PMY นะครับนี่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณสามแยกนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับช่องตะลอนถ่ายคลิปนะครับก็จะมาเดิน พาชมนะครับ ว่าหาด PMY นะครับตอนกลางคืนเขามีอะไรขายนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันนะครับผมนะนี่นะฮะ กลางคืนนะครับก็จะมีของขายริมหาดแบบนี้นะครับนี่นะร้านนี้ก็จะเป็นร้านหมึกย่างนะครับผมนะ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลานะฮะประมาณทุ่มครึ่งนะครับนี่นะ ร้านนี้ก็เป็นร้านลูกชิ้นนะครับ นี่ข้าวเหนียวลูกชิ้นไก่ทอดหมูทอดนะครับ คนลุมนะครับนี่นะคนลุมเลยทีเดียวนะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้าน กุ้งไม่เต้นกูเต้นนะนี่นะฮะนี่ เลยนะครับ นี่นะครับสโลแกนทางร้านนะ นี่นะครับผม
ไม่หลับไม่นอนนะเธอ
นี่นะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็น ปลาหมึกนะครับผมปลาหมึกย่างนะร้านนี้นะครับผม
ค่ะวันหนุนไหนค่ะ
นี่นะครับร้านหมึกย่างนะ
ขายยากด้วยจ้า
แล้วก็นี่นะครับเป็นร้าน ไก่ทอดนะครับผม ครับผม นี่เป็น ร้านลูกชิ้นทอดนะครับร้านนี้นะ
ทอร์นาโดเจ้า
ครับผม
แยกนางยักษ์
อ๋อนี่คืออะไรนะครับผมนะ
ฮะ
ตำทอร์นาโดนะร้านนี้นะ
ทอร์นาโดสามแยกนางยักษ์ค่ะ
อ๋อครับผม
ทานขาย4 โมงถึงตี 3ค่ะ
4 โมงเย็นถึงตี 3เลยนะอยู่บริเวณนี้นะสามแยกนางยักษ์นะอ๋อตรงนี้คือเขาเรียกสามแยกนางยักษ์นะ อ๋อครับผมนี่นะครับผม
อยู่ถึงตี 3ค่ะ
ครับผมนี่เมนูมีหลากหลายเลยนะครับผมนะนี่นะ มีตำไทยตำปูตำปลาร้าตำปูม้านะตำกุ้งสดนะฝากด้วยนะครับร้านนี้นะ
เจ้า
นี่ครับผมเดี๋ยว
ค่ะ
ครับผมนี่นะ4 โมงเย็นถึงตี 3
4 โมงถึงตี 3
โอ้โหสุดยอดครับผมนี่นะ ดึกๆก็มาได้นะครับผมนี่นะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านน้ำนะนี่นะเก๋เลยนะครับนะ เป็น อะไรเอ่ยเป็นกาแฟป่ะร้านกาแฟนะครับผม ร้านนี้ก็จะเป็น ร้านหมึกสดย่างนะครับนี่นะ นี่สินค้ามีหลากหลายมากมายเลยนะครับนี่นะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้าน แมลงทอดอินเตอร์นะครับผมนี่นะ ขายชุดละ30 บาท แมลงนะมี เดี๋ยวให้ดูนะนี่นะครับมีเยอะเลยนะครับนี่นะใครที่มาเที่ยว หาดpmyนะหรือว่าหาดแสงจันทร์นะครับนี่นะใครหามองหา กับแก้มนะนี่ต้องเป็นแมลงทอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผม แล้วก็จะมี เสื้อผ้านะครับผม มีเสื่อด้วยนะให้เช่านะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านหมาล่านะครับ หมาล่านะนี่นะ ไม้ละ10 บาทนะ ซื้อ10ฟรี1นะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านข้าวเหนียวไก่ทอดข้าวเหนียวนะ โอ้ครับผมนี่นะครับผม เยอะเลยนะครับของขายนะ ยาวเลยนะครับผมนะคลิปนี้ผมอาจจะพาเดินไม่สุดนะแต่ก็จะให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับผม ร้านนี้ก็จะเป็นร้านหมึกย่างนะครับผมนะ สวัสดีครับผม นี่นะ นี่ย่างกันร้อนๆเลยนะครับ นี่ขายยังไงครับผมเนี่ย ตัวนี้เท่าไหร่นะ3 ตัว100นะที่ทำอยู่นี่นะนี่นะครับผม3 ตัว100 บาทนะครับผมนะมีหลายราคานะครับ มีตั้งแต่ราคาไซส์เล็กนะครับผมจนไปถึงไซส์ใหญ่นะนี่นะ20 35แล้วก็40นะนี่นะครับ ฝากด้วยนะครับผมร้านนี้นะ โอเคครับขอบคุณครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับผมที่หาดแสงจันทร์นะ ร้านนี้รู้สึกว่าจะเก็บร้านแล้วนะครับนี่ส้มตำนะ นี่นะครับ ใครที่ชอบแบบบรรยากาศนั่งชิวๆนะครับผมก็จะเป็น ร้านอาหารแบบนี้นะครับผมนะ ก็จะมี โต๊ะเก้าอี้ฮะนะครับผมนะประดับด้วยไฟแสงสีนะครับนั่งอยู่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับใครที่ ชอบดีนะครับ นี่แม่ค้าก็กำลังทำอยู่สวัสดีครับผม นี่นะฮะ นี่นะร้านนี้ก็ ชื่อร้านอะไรนะครับเนี่ย ครับผมนี่ฝากด้วยนะครับผมร้านนี้นะ ก็จะนั่งกันอยู่ด้านหลังนะครับผม นี่ เดี๋ยวพามาดู ร้านนี้นะครับ หาดนี้ก็จะ ยาวเลยนะครับยาวโหเยอะยาวหลายกิโลเลยนะครับ ถึงมาบตาพุดเลยนะหาดนี้นะ นี่ร้านนี้ก็จะเป็นร้านเมี่ยงปลาเผานะครับ นี่ปลาตัวเบอเริ่มเลยนะนี่นะ
ก็ได้หมดอ่ะ
ทางร้านก็มีบริการคนละครึ่งด้วยนะครับ นี่นะฮะ ร้านใหญ่นะครับร้านนี้นะ ก็จะมีโต๊ะนั่งด้านหลังนะครับผม ครับผมร้านใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะ บรรยากาศด้านหลังนั่งดีมากเลยนะครับ นี่ โอ้โหครับสุดยอดเลยครับร้านใหญ่มากสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่นะครับ นี่นะตอนนี้อยู่ ร้านอะไรครับเนี่ย
ลุงเดียวครับ
ลุงเดี่ยวนะ นี่นะครับ เป็น ร้านใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะ นี่มี หลายเมนูเลยนะครับ ตัวนี้กำลังผัดอะไรครับเนี่ยโอ้ยไฟลุกเลยนะครับ ร้านลุงเดี่ยวนะ ขายตั้งแต่กี่โมงครับ
เที่ยง
ตั้งแต่เที่ยงนะถึงกี่โมงครับ ถึงเที่ยงคืนนะนี่นะฮะร้านนี้นะครับผม บรรยากาศนั่ง ริมหาดเลยนะครับสวยนะครับนี่ใครที่ชอบบรรยากาศ นั่งชิวๆนะครับผมที่ริมทะเลนะ เดี๋ยวให้ดู ชุดนี้นะครับนี่นะ ไฟท่วมเลยนะครับ โอ้โหครับผม นี่ จะกินอร่อยๆต้องไฟลุกท่วมแบบนี้ ร้านลุงเดี่ยวนะครับผม ส่วนนี้เป็นกะเพราหมึกใช่ไหมครับ นี่นะฮะกะเพราหมึกนะครับ ผัดกะเพราต้องแบบนี้นี่ ร้านนี้นะครับก็เป็นร้านลุงเดี่ยวนะครับผม นี่นะ โอเคครับนะคลิปนี้ ตะลอนถ่ายคลิปก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบครับ